ประจำจังหวัด
ค่ะก็วันนี้นะคะไฮดี้เดินอยู่ในชุด Fashion Show of Andaman นะคะ ได้ร่วมออกแบบกันกับพี่อาร์ตด้วยไฮดี้ก็คือช่วยกันคิดกับพี่อาร์ตเลยในวันนั้นค่ะ ออกแบบด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนะคะ ก็คืออันดามันนั่นเองทะเลเราสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีปะการังที่สวยด้วยเช่นกันวันนี้ก็เลย represent นะคะ Fashion Show of Andaman ผ่านตัวไฮดี้ที่เป็นคนภูเก็ตด้วยรู้สึกดีใจมากที่ได้สวมใส่ชุดวันนี้ค่ะ
อา
เหมือน
เพราะว่าเราเป็นตัวเองมากแล้วก็เดินแบบสนุกมากเลยค่ะ
อืมเมื่อกี้แอบถ่าย
เหมือนออกมาก็ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยคือพลังแบบ
เออแล้วเมื่อกี้ก็แอบถ่ายคลิปคือแบบเออ
ลูก
เยอะ
วันนี้กินไปกี่ใบ
เล่นแบบน่ารักมาก
มาก ขอบคุณค่ะคนทำในก่อนนี้
เอางี้ค่ะวันนี้กินไปกี่ใบ
โอเค วันนี้ <laughs> จริงๆ ไม่ได้กินสักใบเลยนะคะ แต่ว่าเรากินหนึ่งขวด
โอเคเข้าใจ
M100ค่ะ M100หนึ่งขวดนะคะ เราจูไว้นะคะ ก็คือ
อา
เราก็เติม energy นะคะ แล้วก็บวกกับ energy เราเองอยู่แล้วด้วยนะคะ
เออ
ถึงแม้ว่าเราจะon period ก็ตามนะคะ แต่เราก็เดินแบบสับสับสับแตกแตกสนุกสนานตามสไตล์ของไฮดี้ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรขึ้นมาก็ตามนะคะแต่ยังก็ไม่สามารถทำอะไรไฮดี้ลงได้นะคะ
อา อา
energy เราต้องไม่มี drop เลยค่ะ
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างที่คนดูไม่เห็นอยู่ข้างล่างไม่เห็นความผิดพลาดของไฮดี้เลย
อะไรนะคะ
มันมีแบบอุปสรรคอะไรบนเวทีที่คนข้างล่างมันมองไม่เห็นเลย
อ๋อจริงๆอ๋อไฮดี้อุปสรรคนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของรองเท้าแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าเราจะค่อนข้างบางทีกังวลว่ามันจะหลุดหรือเปล่า เพราะมันเป็นสายที่เราเกี่ยวขึ้นมาข้างบนมันสามารถร่วงลงไปได้ แต่ก็รู้สึกว่าตอนนั้นถ้าไฮดี้คิดก่อนเดินออกมาว่าถ้ามันจะร่วงก็ให้มันร่วงไปเลยไม่เป็นไรเราก็จะเดินต่อไปแน่นอนเพราะว่า the show must go on ก็เลยรู้สึกว่าเดินไปให้เป็นสไตล์ของตัวเองนี่แหละดีที่สุดแล้วก็เลยไม่รู้สึกว่ากังวลมากเท่าไหร่ค่ะ
แบบว่าโชว์ออกมาดีคนก็เลยไม่รู้ว่าไฮดี้มีผิดพลาดอะไร
ใช่จริงๆไม่ได้มีผิดพลาดอะไรเลยนะคะ เพราะว่าการที่ให้ที่เดิน blocking ต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ fix ไว้เลยว่าเราจะต้องหมุนตรงนี้นะเท่านั้นเราจะต้อง pose ท่านี้เท่านั้น เพราะว่าพี่ๆเขาค่อนข้างให้การฟรีสไตล์ของไฮดี้ด้วยให้เดินแบบเป็นตัวเองได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กดดันเลยเพราะเดินออกมาแล้วก็คิดไว้แล้วคร่าวๆว่าเราอยากได้แบบนี้เราตรงนี้เราจะ pose แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทำไปเลยปล่อย
อืม
go with the flow ค่ะ
ขั้นกลางแป๊บนึงหายใจตรงไหน หายใจตรงไหน
หายใจทางเหงือก หายใจทางเหงือกแล้วค่ะตอนนี้โอ้นี่แรปมากเลยถามหนึ่งตอบร้อยมีอยู่จริง
เออ เออ เออถามหนึ่งตอนแล้วมีใจไฮดี้รู้สึกยังไงบ้างกับฉายาไฮดี้พลังใบ
โอ้ขอโทษค่ะ อ๋อไฮดี้รู้สึกดีใจนะคะ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าเป็นความจริงที่ไฮดี้กินนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นการแบบว่า describe ตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่ากินแล้วมันก็จะแบบ energy เยอะใช่ไหมคะไฮดี้ก็รู้สึกว่าเออเป็นเพราะว่าเรา
อา
energy เยอะเขาก็เลยให้ฉายาเราแบบนี้เราก็รู้สึกดีใจ
เหมือนเราดีด ดีด
เออ
ค่ะ
อยู่ตลอดเวลาเลยถ้าโชว์
ใช่
แอบกลัวแฟนๆเข้าใจผิดไหมว่าเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ จริงๆแม่ไฮดี้อะบอกด้วยนะว่าไปบอกทุกคนด้วยนะว่าเราไม่ได้กิน
เออ
เราเป็นแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไฮดี้เชื่อว่าทุกคนอะเข้าใจว่าจริงๆเราอะ
อา
energy เยอะจนเขาอะเอาไปเปรียบเทียบมากกว่าว่าเราอะกินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กังวลอะไร
อา อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบอยากออกมาแก้ข่าวขนาดนั้นค่ะ
อา
แต่เรารู้สึกว่าเออเรา happy ที่แบบว่ามันเกิดฉายานี้ขึ้นมาทำให้คนอะ
อืม
เข้าใจถึงภาพลักษณ์แล้วแบบว่ามีคำพูดที่เป็นภาพจำของไฮดี้ด้วยว่าเนี่ยไฮดี้พลังใบอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราเป็นสาย hyper ไหม
ที่อา
จริงๆ hyper ค่ะ ยิ่งไฮดี้นอนน้อยเนี่ยไฮดี้จะยิ่งดีด อันนี้คือความจริงค่ะ เวลาไฮดี้ไม่ได้นอนโดยเฉพาะเวลาปั่นงานอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะกลางคืนไม่ได้นอนเนี่ย วันต่อไปไฮดี้จะดีดมาก เหมือนเป็นคนที่แบบว่าได้นอนมาประมาณ20
อืม
ชั่วโมง <laughs> อันนี้เป็นปกติธรรมชาติของไฮดี้อยู่แล้วค่ะ เพราะการมาประกวดเราก็ได้นอนไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอออาการที่เราเป็นมาก่อนอยู่แล้วว่ามันก็ช่วยให้เราแบบยิ่งดีดได้มากขึ้นอีกทั้งๆที่เรานอนน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไฮดี้ทีนี้มาถึงประเด็นในด้อมบ้างคือก่อนที่จะมาถึงงานวันนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าได้มีเหมือนแบบพี่เลี้ยงทีมเราได้มีการเหมือนพูดในด้อมของเราว่าเราเองเนี่ยจริงๆก็เหมือนมีปัญหาเกี่ยวกับทางบ้านเหมือนกันอันนี้ไฮดี้อยากให้ไฮดี้ช่วยยืนยันอยากให้เหมือน confirm สักนิดนึงว่าเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่พี่เขาได้เล่าอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ปัญหาครอบครัวเรื่องอะไรนะคะ
ที่บอกว่าคือเหมือนตัวไฮดี้เองตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นเสาหลักที่บ้านเพราะว่าป่วยเป็นอัลไซเมอร์อันนี้คือยังไงเอ่ย
อ๋อใช่ใช่อันนี้ก็เป็นความจริงนะคะที่ทางครอบครัวไฮดี้เนี่ยก็แบบว่าค่อนข้าง เกิดปัญหาเนาะในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ไฮดี้เองก็อยากที่จะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเป็นที่พึ่งพาให้กับครอบครัวได้
อ่า
เราก็เลยแบบอยากจะเป็นคนที่สามารถหาเงินได้เยอะๆที่จะมาช่วย support ครอบครัวเพราะว่ามันก็มีหลายๆปัญหาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็
อืม
ไฮดี้รู้สึกว่าดี้ไม่ได้อยากเอาเรื่องเนี้ยมาเป็นเรื่องดราม่าที่จะทำให้คนแบบว่าอุ๊ยสงสารเราจังเลยอยากเชียร์เรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนรักเราที่เป็นตัวเราเองมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเราทำทุกวันเต็มที่แล้วถ้ามันออกมาดีอะไรเงี้ยดี้ก็เชื่อว่าทุกคนอะเห็นว่าเราเต็มที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องอื่นเข้ามาแบบทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเสียใจหรือผิดพลาดหรือว่าอุ๊ยเราอันเนี้ยมีปัญหาขึ้นมาในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าเราไปในแบบว่าเป็นตัวเองดีกว่า
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวก็เห็นว่าไฮดี้ทำเต็มที่แค่ไหนถึงแม้ว่า
อืม
ถ้าไปถึงฝันหรือไม่ได้ถึงฝันเนี่ยดี้ก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะ happy แล้วครอบครัวไฮดี้ happy แล้วที่ไฮดี้ทำเต็มที่ทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ แม่ก็มาเชียร์ด้วยถึงแม้ว่าคุณพ่อจะมาไม่ได้เพราะเรื่องของปัญหาสุขภาพ แต่ดี้ก็เชื่อว่าพ่อก็คงดูอยู่ในไลฟ์ในYouTube
อืม
Channel แน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีโทรคุยกันอยู่แล้วค่ะก็เป็นเรื่องจริงค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้เอามาเป็นอุปสรรคแน่นอนนะคะ แล้วก็จะทำเต็มที่ให้ครอบครัวภูมิใจค่ะ
แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างพอแบบพอมีแฟนกลุ่มนางงามของเราพอได้มาทราบเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะทุกคนก็รู้สึกว่า จากที่ไฮดี้อ่านนะคะ ก็คือคนดูไม่ค่อยออกว่าไฮดี้เองก็มีปัญหา <laughs> เพราะว่า
อืมอืมอืม
ด้วยความที่เราเป็นคนแบบนี้มีนิสัยแบบร่าเริงสดใสแบบนี้ค่ะ คนก็เลยไม่ได้แบบว่าคิดว่าเราจะมีปัญหาในชีวิต แต่ดี้เชื่อว่าคนทุกคนนะคะมีปัญหาในชีวิตตัวเองกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะแสดงออกด้านไหนไฮดี้ชอบที่จะทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปกับไฮดี้ไฮดี้ก็เลยรู้สึกว่าเราโชว์แต่ด้านบวกให้กับคนอื่นดีกว่า ถึงบางวันเราอาจจะมีร้องไห้หรือว่ามีเสียใจบ้าง แต่ก็มันก็เป็น feeling ที่มาแล้วก็ผ่านไป แล้วก็เสพความสุขแล้วก็ส่งความสุขให้คนอื่นดีกว่าอันนี้ก็เลยทำให้ไฮดี้อะ เป็นในด้านนี้ที่ทำให้คนมีความสุขและเป็นพลังใบแบบนี้กับทุกคนค่ะ
แล้วตอนนี้ในเรื่องของสติเราพร้อมมากน้อยแค่ไหนจากรอบที่ผ่านมา
<laughs> พร้อมมากค่ะบอกเลยว่าไฮดี้จะต้องไปอินโดเท่านั้นในฐานะมงใหญ่ของประเทศไทยค่ะ จะไม่มีผิดพลาดแน่นอนจะทำให้ดีที่สุดจะควบคุมสติตัวเองให้ได้ เพราะตอนนี้ไฮดี้ฝึกฝนหนักมาก และจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังรับรองว่าวันนั้นจะต้องคว้ามงให้ได้แน่นอนค่ะ
ถามอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นประเด็นที่แบบเขาแบบเมาส์กันในกลุ่มนางงามมีการใส่ตะปูในรองเท้าจริงปะ
ไม่มี โอ้โห ถ้ามีจริงไฮดี้จะมาเดินสับๆแตกๆในวันนี้ได้ยังไงคะไฮดี้เดินสะบัดเลยนะคะวันเนี้ย
อ่า ไม่มีเรื่องของ
ไม่ มีไฮดี้ไม่มีตะปูในรองเท้าเลยนะคะ ใครจะเอามาใส่ได้ทุกคนมันไม่เป็นความจริงเลยนะคะ
อืม
ทุกคนรักใคร่กลมเกลียวกันนะไฮดี้รู้สึกว่าในปีนี้เราแบบว่ามี friendship ที่ดีกันมากๆเลยเราเชื่อว่าการประกวดถ้าจบไปแล้วอะค่ะ เราก็จะยังมีการไปเจอกันอยู่แน่นอนนะคะ บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนค่ะ